กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายอุบลศักดิ์ บัวหลวงงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทย ในฐานะกรรมาธิการ ดังที่กรรมาธิการเสียงข้างน้อยได้อภิปรายไปมากพอสมควรแล้ว ถึงท่านจะอภิปรายไปอย่างไรกี่วันกี่คืน ท่านก็ไม่สามารถจะตัดงบประมาณได้แม้แต่บาทเดียว ในขณะเดียวกันนั้นผมกังวลนิดหนึ่งว่า กฎหมายมาตรารัฐธรรมนูญมาตรา144นั้นเนี่ย ทำไปทำมา ผมกลัวว่าสภาแห่งนี้จะไม่มีผู้แทนราษฎร คณะรัฐมนตรีถ้าหากมีส่วนรู้ส่วนเห็นว่าการกระทำดังกล่าว ให้เป็นประโยชน์กับบุตรตนหรือบุคคลอื่น อาจจะต้องถูกยุบทั้งคณะ เพราะฉะนั้น ในวันนี้ ถ้ามีการลงมติแล้วนั้นก็จะพิสูจน์ได้ว่าใครบ้างที่จะอยู่ในข่ายถ้าหากว่าสภาแห่งนี้ได้ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาด นี่ผมเป็นห่วงแทนเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ท่านประธานที่เคารพครับ ผมต้องกราบเรียนด้วยความเคารพว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่ ผมสงวนคำแปลตัดกระทรวงกลาโหมซึ่งไม่มีใครตัด ในขณะเดียวกันนั้นต้องยอมรับความจริงว่าโครงการใดๆก็ตาม จะเห็นได้หลายๆเรื่อง ผมขอเจาะลึกๆเพื่อไม่สรุปและเพื่อสรุปรายละเอียด โดยเฉพาะยิ่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ซึ่งตั้งงบประมาณไว้460ล้านบาท ตัดไป 50% 234 ล้านบาทท่านประธานครับ ท่านทราบไหมครับว่าตัดไปทำไม ตัดตรงไหน ตัดซื้อเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ ผมถามว่าชีวิตมนุษย์เนี่ย สุดท้ายของชีวิต คือโรงพยาบาลคือหมอ ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าท่านประธานได้เคยไปโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจะเห็นว่าสมาชิกประชาชน ไม่เฉพาะทหารเท่านั้นครับ รับประชาชนทั่วไป และขณะนี้กำลังสร้างอาคารไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เครื่องมือแพทย์ยังไม่มีครับ ถ้าหากว่าจะซื้อให้ทันตามงบประมาณซึ่งใช้เมื่อวัน ที่ 26 กันยายน ถ้าหากหน่วยงานใด ใช้ภายใน 7 กุมภาพันธ์ไม่ได้ แน่นอนครับให้ตัดครม.ให้ตัดมาให้หมด 10% แต่วันนี้ตัดถึง 50% ครับท่านประธาน ผมถามว่าวันนี้ ทหารทั้งกองทัพ ท่านจะไปดูครับว่าวันนี้เครื่องมือแพทย์ของโรงพยาบาลกุดไม่ค่อยทันสมัยแล้วครับ อย่างไรก็ตามครับผมไม่เห็นด้วย กับที่ ใช้ระบบมติคณะรัฐมนตรีและไปตัด 10% ทุกกระทรวงทบวงกรม ท่านประธานที่เคารพ ท่านจะเห็นว่าวันนี้ กระทรวง อุดมศึกษา นะครับตัดงบประมาณไป 1,254 ล้านเศษ ตัดตัวไหนครับ มหาวิทยาลัยในต่างจังหวัดทุกจังหวัดตัดหมดครับ และถามว่าการศึกษาของชาติจะไปยังไงครับ ผมคิดว่ามีความจำเป็น ในการที่ตัดเรื่องการศึกษา ถ้าหากว่าผู้แทนราษฎรทุกท่าน ถ้าไปดูในงบประมาณปรับโอนแล้วจะเห็นว่ามหาวิทยาลัยอยู่ในพื้นที่ของท่านนั้นถูกตัดเกลี้ยงทุกจังหวัด ทุกมหาวิทยาลัย ยกเว้นในส่วนกลางไม่กล้าตัด เพราะอะไรครับกลัวนักศึกษา จะประท้วง ท่านประธานที่เคารพครับ ผมหันมามองดูกระทรวงการศึกษา ขั้นพื้นฐานตัดไป 3,920 ล้านบาท ท่านประธานท่านสมาชิกหลายท่านก็ได้อภิปรายไปบางส่วนแล้วว่า นักเรียน วันนี้ถ้าจะก่อสร้าง ต้องรื้อ อาคารก่อน ปัจจุบันรื้อไปแล้วแต่ถามว่าจะให้นักเรียนไปเรียนที่ไหน ใต้ถุนศาลาวัดก็ไม่มีแล้วครับ เพราะเชื่อว่าท่านประธานสมัยก่อนอาจจะเรียนโรงเรียนวัดเหมือนผม เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมว่าเอาสมองส่วนไหนมาคิดตัด เราได้ถามผู้ที่มาชี้แจงทุกกระทรวง เราถามว่า ท่านปลัด ท่านรู้เรื่องไหมเนี่ยเรื่องการตัด ท่านเต็มใจไหม ท่านเต็มใจครับ ท่านรู้เรื่องไหมตัดแล้วไปทำอะไรไม่รู้ครับครม.บอกว่าให้ตัด 10% ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผู้บริหารระดับกระทรวงตอบมีกระทรวงเดียวผมชมครับกระทรวงศึกษา ท่านพูดแบบตรงไปผมไม่เต็มใจ แต่ถ้าผม พูดมากไปเดี๋ยวผมถูกย้ายครับเดี๋ยวถูกโอนครับย้ายไปที่อื่น แสดงว่าหลายกระทรวงครับบอกไม่กล้า แต่ถามว่ามีความจำเป็นไหมครับมี นะแต่พอบอกตอบกับกรรมาธิการบอกไม่มีครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมถือว่าครม.ข่มขืนส่วนราชการทุกกระทรวงให้บังคับให้เอาเงินที่อนุมัติเมื่อปี 63 เอามา ปรับลดเพื่อที่เอาไว้งบกลาง ท่านประธานครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาชีวะทุกวิทยาลัยครับพวก อาชีวะสร้างชาติท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าไปที่ไหนบอกอาชีวะสร้างชาติ แต่วันนี้ตัดวิทยาลัยอาชีวะทั่วประเทศ402 ล้านเศษ และผมถามว่าจะไปสร้างชาติได้อย่างไรเมื่อองค์ประกอบ อุปกรณ์ต่างๆถูกตัด และถามว่างบปี 64 จะกลับคืนได้ไหมไม่ได้เพราะว่า 64 นั้นได้สรุปเสร็จเป็นรูปเล่มแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากกราบเรียนว่าแม้แต่ งบประมาณ สังคมผู้สูงอายุ หรือ ยังถูกตัด คนแก่ยังถูกตัดไป147 ล้าน สิ่งต่างๆเหล่านี้อีกจำนวนมากครับ เพราะถ้าหากว่าจะอภิปรายไปยังไงก็ตัดไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามผมไม่เห็นด้วยครับการที่คณะรัฐมนตรีใช้มติ ให้ตัด ลด 10% ทุกหน่วยงานทุกกระทรวงทบวงกรม ถามว่าวันนี้ รัฐบาลมีเงินอยู่ 1.99 ล้านอยู่แล้ว ถามว่าใช้หมดไหม และจะเอาไปทำไมอีก 88,000 ล้าน ผมคิดว่างบประมาณดังกล่าวควรจะไปบริการให้ส่วนราชการเพื่อจะสร้าง บริการให้ส่วนราชการทุกอย่างเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เด็กก็ไม่ละเว้นก็ตัดของเขา ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ไปตัดเขาอีก และผมถามว่าวันนี้รัฐบาลบอกว่าจะไม่เอาคนไว้ข้างหลัง ใครครับ ก่อนเด็กก็ไม่ให้ ใกล้จะตายก็ยังไม่ให้ และจะไปให้ชาติไหนครับท่านประธานที่เคารพ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กราบเรียนว่าในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อย และพรรคเพื่อไทยก็ได้อภิปรายไปมากพอสมควร นะครับก็ไปในแนวทางเดียวกัน เห็นว่า ประชาชน ทรัพยากรของประเทศชาติควรจะรับบูรณาการควรจะรับดูแลจากรัฐหรือผู้มีรัฐทุกคนเสมอภาคกัน อย่างไรก็ตามครับท่านประธานที่เคารพครับ ผมคิดว่า สิ่งต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ก็ฝากว่า เมื่องบประมาณเข้าไปสู่งบกลางแล้ว ขอให้ไปใช้ตามวัตถุประสงค์อย่าผิด อย่าเลี่ยง หรืออย่าเอาไปใช้นอกลู่นอกทางเดี๋ยวครม.ก็จะสั้น นะครับก็ยังไม่อยากไปเร็วหรอกครับผมเชื่อว่าครม.ยังไม่อยากไปเร็วเพราะกฎหมายเขียนไว้ ชัดเจน กราบขอบพระคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ